สวัสดีครับ คลิปนี้ครับเราจะมาพูดถึงเงินปันผลกันนะครับ หรือส่วนที่เรียกว่าตรงนี้นะครับเปอร์เซ็นต์ YIELD นะครับในโปรแกรมเล่นหุ้นของเรา หรือภาษาไทยนะครับ เรียกว่า อัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนเปอร์เซ็นต์นะครับ หรืออัตราการจ่ายเงินปันผลนั่นเอง ซึ่งค่าตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะดูได้ผ่านเว็บไซต์เซ็ตนะครับ แล้วก็เลือกหุ้นที่เราต้องการดูนะครับ จะอยู่ในส่วนของงบการเงินและผลประกอบการ ก่อนอื่นนะครับเรามาเริ่มต้นที่ความหมายของคำว่าเงินปันผลก่อนนะครับ ทุกครั้งที่เราซื้อหุ้นนะครับ และบริษัทที่เราซื้อหุ้นเนี่ยมีผลกำไรนะครับ อย่างตัวอย่างแบบนี้นะครับ ทุกครั้งนะครับที่บริษัทกำไรเนี่ยเขาจะต้องจ่ายเงินปันผลมาให้กับเรานะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าการซื้อหุ้นก็คือเราเป็นส่วนหนึ่งของเจ้าของนะครับ เวลาบริษัทมีกำไรแบบนี้นะครับ เขาจะปันผลมาให้เรา แต่ว่าบริษัทปันผลเท่าไหร่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับนโยบายของบริษัทนะครับ อย่างเช่นตัวอย่าง East นะครับ บริษัทมีกำไรนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขในการจ่ายเงินปันผลนะครับ แต่ละบริษัทไม่เหมือนกัน ถ้าเรามาดูในข้อมูลของเว็บไซต์นะครับ แล้วมาตรงที่บริษัทนะครับ ทุกบริษัทนะครับจะมีนโยบายจ่ายเงินปันผลนะครับ อย่างเช่นตัวอย่าง East นะครับ ไม่น้อยกว่าร้อยละ 30% นะครับ นั่นหมายถึงว่าอะไรนะครับ หมายถึงว่าถ้าบริษัทกำไรอย่างนี้นะครับ เขาจะจ่ายเงินปันผลนะครับ 30% บวกๆนะครับ มาให้กับนักลงทุน ซึ่งการจ่ายเงินปันผลนะครับ ก็จะจ่ายตามสัดส่วนนะครับของผู้ถือหุ้นนะครับ ถ้าอย่างเช่นตัวอย่างนะครับ นักลงทุนคนนี้นะครับ ซื้อหุ้น 400 ตัวนะครับ ก็จะได้ตามสัดส่วน 400 หุ้นตรงนี้นะครับ คนนี้ซื้อ 1,600 หุ้นนะครับ ก็จะได้สัดส่วนตรงนี้นะครับ 1,600 หุ้น คราวนี้ครับเรามาดูในส่วนของความหมายของเปอร์เซ็นต์ YIELD ตรงนี้กันนะครับ ว่าเปอร์เซ็นต์ YIELD หมายความว่าอะไรนะครับ หรือว่าอัตราส่วนเงินปันผลเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับคำนวณยังไงนะครับ สูตรทางการเงินนะครับของอัตราส่วนเงินปันผลเปอร์เซ็นต์นะครับ มาจากเงินปันผลที่ได้นะครับ หารด้วยราคาหุ้นที่เราซื้อนะครับ เพื่อง่ายต่อการเข้าใจเนี่ยเงินปันผลนะครับเขาก็จะคำนวณด้วยเรทนะครับต่อหุ้นนะครับ แล้วก็ราคาหุ้นที่เราซื้อต่อหุ้นนะครับ ก็จะได้สูตรอัตราส่วนการจ่ายเงินปันผลมานะครับ คราวนี้นะครับเงินปันผลต่อหุ้นนะครับคำนวณยังไงนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยในเว็บไซต์นะครับ มันก็จะมีรายละเอียดในการจ่ายเงินปันผลย้อนหลังอยู่แล้วนะครับ ว่าจ่ายเท่าไหร่ต่อหุ้นนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ปีหนึ่งเนี่ยปี 64 จ่าย 2 ครั้งนะครับพคกยนะครับ เดือนพคนะครับจ่าย 0.24 นะครับกยจ่าย 0.18 นะครับ อันนี้ก็คือเงินปันผลต่อหุ้นนะครับ แต่ว่าผมอยากให้เราเข้าใจความหมายลึกซึ้งกว่านี้นะครับ ไม่ใช่ดูข้อมูลตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาข้อมูลตรงนี้มาใช้นะครับ คราวนี้นะครับผมอยากอธิบายคำว่าเงินปันผลต่อหุ้นแบบละเอียดนะครับ เงินปันผลต่อหุ้นแบบละเอียดคืออะไรนะครับ สมมุติว่าบริษัทกำไรเท่านี้นะครับ แล้วเราหารด้วยผู้ถือหุ้นทั้งหมดนะครับ ซึ่งผู้ถือหุ้นทั้งหมดของบริษัท East นะครับ จะมีทั้งหมด 1,663 หุ้นนะครับ ถ้าเราเอามาหารแล้วเนี่ย เราจะได้กำไรต่อหุ้นนะครับ ตามนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือสูตร Excel นะครับ เห็นไหมครับ ผมเอากำไรปี 61 62 63 มานะครับกำไรของหุ้น East นะครับ หารด้วยจำนวนหุ้นนะครับ 1,663 หุ้นนะครับ เราจะได้ค่ากำไรต่อหุ้นมา เห็นไหมครับว่ามันตรงกัน ทำไมผมถึงอธิบายตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่ากำไรต่อหุ้นเนี่ยมันมีผลต่อเงินปันผลนะครับ สมมุติว่าปี 2565 เกิด East ขาดทุนลบ200 ล้านขึ้นมานะครับ กำไรต่อหุ้นเกิดอะไรขึ้นครับ ก็จะเป็นศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตามนโยบายบริษัทนะครับ ถ้าบริษัทไม่กำไรก็จะไม่จ่ายเงินปันผล นี่คือเหตุผลนะครับว่าทำไมถึงต้องเข้าใจคำว่ากำไรต่อหุ้นก่อน ถ้ากำไรน้อยนะครับ เงินปันผลก็ลดลงนะครับ ตามนโยบายของการจ่ายเงินปันผล เพราะฉะนั้นนะครับ สูตรพวกนี้นะครับ อัตราส่วนเงินปันผลนะครับ หรือเปอร์เซ็นต์ yield นะครับ ผมจะไม่ใช้ค่าที่ทางเซตเตรียมให้นะครับ คราวนี้นะครับเรามาคำนวณเงินปันผลด้วยตัวเองกันนะครับ ให้ได้ข้อมูลที่ใหม่ล่าสุดนะครับ อัตราส่วนเงินปันผลคืออะไรนะครับ ก็คือเงินปันผลต่อหุ้นนะครับ หารด้วยราคาหุ้นที่เราซื้อนะครับ วิธีการคำนวณเงินปันผลนะครับ ขั้นแรกนะครับก็คือผมเนี่ยเอารายละเอียดการจ่ายเงินปันผลย้อนหลัง 5 ปีของหุ้น East มานะครับ ซึ่งปีหนึ่งก็จ่าย 2 ครั้งนะครับ เราก็รวมกันนะครับว่าต่อหุ้นต่อปีเนี่ยจ่ายเท่าไหร่ วิธีการคำนวณนะครับ สมมุติว่าราคาหุ้นปัจจุบันอยู่ที่ 9.4 นะครับ เราก็จะเอาเงินปันผลนะครับ ตัวนี้หารด้วยราคาหุ้นที่เราซื้อ ถ้าเราซื้อหุ้นยิ่งแพงนะครับ เห็นไหมครับว่าอัตราส่วนเงินปันผลเนี่ยก็จะต่ำคราวนี้เนี่ยตัวเลขพวกนี้เราใช้ได้จริงไหมนะครับ ผมบอกเลยว่าเลขพวกนี้นะครับเป็นข้อมูลในอดีตนะครับ เราไม่สามารถที่จะอ้างอิงได้นะครับ แต่วิธีการใช้นะครับ ก็คือเราจะต้องประมาณการกำไรสุทธิก่อน สมมุติว่าปี 2565 นะครับ เราประมาณการได้ว่ากำไรสุทธิกลับมาอยู่ที่เท่านี้นะครับ ก็คือ 1,100 ก็คือสามารถเติบโตกลับมาที่เดิมได้ เงินปันผลก็อาจจะเฉลี่ยอยู่ที่ 0.5 นะครับ หรือ 0.48 นะครับ เพราะว่าช่วง 2562 63 เห็นไหมครับ ผลประกอบการไม่ดี เงินปันผลก็จะอยู่ที่ 0.42 เพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อหุ้นในราคาได้ 9.3 อย่างนี้นะครับ แล้วเราจะประมาณการเงินปันผล เราก็จะดูจากผลกำไรสุทธิ ว่ามันใกล้เคียงกับปีไหนนะครับ มันก็จะจ่ายเงินปันผลเท่ากับปีนั้นนะครับ ถ้าศูนย์เมื่อไหร่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์ทันทีนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการประมาณการเงินปันผลในอนาคตนะครับ โดยใช้ข้อมูลในอดีต อันนี้ก็คือการใช้ เปอร์เซ็นต์ yield นะครับ ที่อัปเดตที่สุดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจนะครับ ก็สามารถสอบถามมาทาง Facebook ผมตรงได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ